สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับลองกินดูชาแนลอีกแล้ววันนี้ วันนี้พามากิน อาหารเช้าพี่น้อง วันนี้ได้หมูทอด แล้วก็ คั่วหน่อไม้ดอง ใส่หมูสับอันนี้คั่วหน่อไม้ดองพี่น้อง ก็เหมือน ผัดเผ็ดผัดกะเพราอะเนาะ คั่วหน่อไม้ดองใส่ หมูสับอันนี้แล้วก็ หมูทอด แล้วก็มีน้ำพริกตาแดง ตาแดงพี่น้อง แล้วก็ได้ปลาร้าสับมาด้วย ปลาร้าสับทำเป็นกระปุกแบบ เล็กๆพี่น้องเนาะกิน เป็นมื้อเป็น นั่นไป แล้วก็มี ผักก็มีผัก กาด หินพี่น้อง แล้วก็ ผักกาดขาว อันนี้ ได้ อาหารเช้าก็ หมูทอดกับคั่วหน่อไม้ดองใส่หมูฝากพี่ฝากน้อง กินข้าวเช้าด้วยกันเด้อพี่น้อง ดูคลิปดูคลิปจบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลองกินดูชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยเด้อ เอาพี่น้องมากินเลย คั่วหน่อไม้ดอง กินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง นี่น้ำพริกตาแดงพี่น้อง หมูทอด ปลาร้าสับ โอ้ แซ่บๆพี่น้องกินด้วยกัน หอมแดง กับข้าวเจ้าเลยพี่น้องมานะ โอ้เผ็ดคือกันพี่น้อง กินอยู่บนบ้านเด้อพี่น้องวันนี้ หมูทอดพี่น้อง ทอดให้พอดีไม่กรอบมาก กรอบมันจะแข็งเนาะ ต้องล้างคอสักหน่อยพี่น้อง โอ้แซ่บหลายพี่น้อง นี่ได้หมูทอดกับ คั่วหน่อไม้ดองใส่หมูสับเด้อพี่น้อง ปลาร้าสับ โอ้อร่อยหลายพี่น้อง <coughs> ข้าวเช้า อากาศก็กำลังดีพี่น้องเช้าเช้า ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม และก็คอยแนะนำเนาะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเด้อ สำหรับวันนี้ก็ได้ หมูทอดแล้วก็ คั่วหน่อไม้ใส่หมูสับเอ้ยใส่หมูสับ ก็เหมือนผัดกะเพราเนาะแต่ว่าสูตรใส่คั่วหน่อไม้หน่อไม้ดอง ก็อร่อยดีพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเป็นเมนูอะไรก็ ฝากพี่น้องช่วยติดตามรับชมด้วยเด้อ และก็ดีดีใจกับคนที่ ทำมาระยะหนึ่งแล้วก็ผ่านกฎนะพี่น้องเนาะ ก็ใกล้ความหวังไป อีกขั้นหนึ่ง สำหรับคนที่เริ่มทำหรือก็หรือว่า ทำมาได้ระยะหนึ่งก็พยายามกันต่อเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้ เอาแค่นี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อเด้อพี่น้องไว้คลิปหน้ามีเมนูอะไรก็ ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลองกินดูชาแนลก็ ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ